สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่น้องหมวยคือเก่านะคะ พี่น้อง มื้อนี้มาซอยงานคือเก่าค่ะ เป็นแม่ครัวค่ะ เป็นแม่ครัวนะคะ มื้อนี้อุดรของเฮาก็มีแดดค่ะพี่น้อง อากาศดีค่ะ อากาศดีเนาะ คุณแม่ก็สิปอกหอมนะคะ ปอกหอมไว้ตำน้ำพริกนะคะ มีผักคุณหุ่ม ผักมะรุมคุณรุมนะคะ บ้านเฮาก็ผักอีหุ่มเนาะพี่น้อง มาไว้ถ้าแกงส้มปลานะคะ ทอดปลา ทอดปลานิลสดๆ หรือปลาข่อ เฮาก็มาทอดก่อน แล้วก็มาแกงใส่ผักอีหุ่มเนาะพี่น้อง ปอกหอมแดงเตรียมพร้อมพี่น้อง ไว้ถ้าเฮ็ดน้ำขนมจีนนำเนาะ เฮ็ดน้ำขนมจีนพี่น้อง ใส่น้ำยาปลา ปลานิล น้ำยาปลานิลนะคะ มื้อนี้เมนูก็ป่นปลาคือเก่าพี่น้อง อาหารพื้นบ้านของเฮา ป่นปลาลวกผัก ซุปเห็ดนะคะ ซุปเห็ด ต้มยำเห็ด ใส่โครงกระดูกหมูอ่อนนะคะ ต้มยำแซ่บๆ ต้มแซ่บนะคะ เมนูของเฮาเนาะ มาซอยงานเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนะคะ ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟืนไม่มี หนีไม่พ้น ก็แม่นความตายนี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดก็หนีบ่พ้นดอก เจอคือกันเบิด แล้วแต่ไผฮอดว่าง ผู้ใดไปช้าไปไวเนาะ เฮาก็ต่างมาทำบุญซอยเพื่อนบ้านเฮานะคะ มีหยังเฮาก็ออกโฮมซอยเพิ่นนะคะ มีผักมีหมี่ก็เก็บมาซอยกันเนาะ เพื่อนบ้านนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ก็สิซอยงานเพิ่นจนว่าแล้วพุ้นล่ะพี่น้อง ค่อยสิบรรเลงงานต่อไปอีกนะคะ ความคิดของเฮา มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า
ว่าเดี๋ยวๆ คือมันสิออกลูกไหม